ใครจะเป็นคุชชั่นไข่ที่ใช่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ปกปิดโอเคเลยถึงเนื้อจะดูแบบบางๆ เบาๆ เนี่ยเนื้อเขาก็คล้ายกันมากเลยนะ เป็นเนื้อ feel cushion เนื้อเซรั่มที่คือมันเลิศมันปังอะแต่ใครจะเป็นคุชชั่นไข่ที่ใช่ที่สุด เอ้า มาค้นพบว่าคุชชั่นที่คุมมันเลิศที่สุด สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะซีรีส์ CushionBattle นะคะ อยู่กับแบรนด์ไทยนะคะ ทั้งสองแบรนด์เลย เป็นแบรนด์ที่ว่าเป็นคุชชั่นไข่ แต่เป็นไข่คนละสีเออ นั่นก็คือ สอง ตัวนี้เลยค่ะ คุชชั่นไข่ขาวจาก Bonbon แล้วก็คุชชั่นไข่ดำจากน้อง Makne นะคะ มาดูซิว่าใครจะเป็นคุชชั่นไข่ที่ใช่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด subscribe channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นไข่ทั้งสองแบรนด์ตัวนี้ ใครจะใช่มากกว่ากัน เอาจริงแล้วนะคะเท่าที่บิ๊กได้ลองคุชชั่นไข่สองแบรนด์เนี้ยเขามีความคล้ายกันมากคือ หนึ่ง เป็นคุชชั่นที่ให้งานผิวนะคะ ผิวผิวเลยนะ ใครชอบงานผิวเป็นธรรมชาติดูไม่โบกสองตัวนี้คือตอบโจทย์ แต่ใครจะตอบโจทย์ที่สุดก็มาลุ้นกันนะ finish เอยใด เนื้อสัมผัสต่างๆ ก็คือใกล้เคียงกันมากบิ๊กก็เลยจับน้องเข้ามา battle นะคะ ผู้ท้าชิงท่านที่หนึ่งนะคะคือ Makne Matte Intensive Serum Cushion นะคะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กคือ ศูนย์หนึ่ง Fair นะ ส่วนผู้ท้าชิงท่านที่สองคือ Bonbon Semi Matte Egg Cushion นะคะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กก็คือเบอร์หนึ่งเหมือนกันแต่เป็นวานิลานะ ก่อนจะไปลองใช้นะคะ แล้วก็มาพูดถึงคำเคลมของทั้งสองแบรนด์นี้ดีกว่านะว่าเขาเด่นเขาดังเรื่องอะไร คุชชั่น Bonbon นะคะ เป็นคุชชั่นเนื้อแบบ semi matte ให้การปกปิดแต่ว่าเนื้อบางเบา เนื้อคุชชั่นเบลอรูขุมขนแล้วก็คุมมันตลอดทั้งวัน ที่สำคัญคือติดทนกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วยนะ คุชชั่น Bonbon นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สีเลย ตอนนี้เขาลดราคาลดแหลกอยู่นะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทคือถูกมาก ตัดภาพมาที่คุชชั่น Makne นะคะเขามี เอ เค ว่าเป็นคุชชั่นเซรั่มเพราะว่าตัวเนี้ยเขาใส่สารสกัดสารบำรุงมาอย่างจัดเต็มมากนะคุชชั่น Makne เขามี สอง สีคือไข่มุกขาวกับไข่มุกดำตัวเนี้ยคุชชั่นไข่มุกดำมีส่วนผสมจากไข่มุกดำจากประเทศเกาหลีอีกด้วย อย่างคุชชั่นไข่มุกดำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคุชชั่นที่ให้ finish แบบกึ่ง matte แล้วก็การปกปิดเลิศผิวเนียนสวยตลอดทั้งวันค่ะ คุชชั่น Makne มีให้เลือกสี่สีนะคะ ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็มาดูซิว่า ระหว่างฝั่งดำกับฝั่งขาว ใครจะเป็นคนชนะค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture บนหน้า texture การปกปิดรอยสิวต่างๆมิก็มีรอยสิวเหมือนเหมือนเดิมนะคะ มาลองใช้กันเลยไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นคุชชั่น Bonbon ตัวนี้ก่อน คืออยากจะบอกว่าคุชชั่นสองตัวเนี้ยที่เอามา battle กันนะก็เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่บิ๊กชื่นชอบแล้วก็เป็นคุชชั่นที่ทำเนื้อได้ดีนะ คือเขาจะไม่ใช่คุชชั่นที่ให้การปกปิดแบบตึบหรือว่าเป็นงานโบกงานสร้างผิวใหม่นะ สิ่งที่ได้อะจะเป็นงานแบบผิวๆธรรมชาติมากนะเออลืมให้ดูเลยว่าตลับคุชชั่น Bonbon ก็จะเป็นรูปทรงไข่แบบนี้นะคะ พับก็เป็นรูปทรงไข่เหมือนกัน กดขึ้นมานี่ ก็ลงไปที่หน้าเลย ดูการปกปิดนะ ปกปิดโอเคเลยถึงเนื้อจะดูแบบบางๆเบาๆใช่ไหมแต่การปกปิดคือเลิศ ให้การปกปิดตั้งแต่ medium เกือบ full coverage เลยนะ ใครที่รอยชัดมากๆก็คอนซีลเลอร์เอาแต่อย่างบิ๊กรอยอาจจะไม่ได้เยอะมากช่วงนี้แล้วก็รอยไม่ได้เข้มมากอะตัวนี้ก็ถือว่าเอาอยู่เลยแล้วแกดูสิลงไปที่ผิวแล้วมันซึบแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ค่อนข้างดีเป็นธรรมชาติมากเหมือนผิวเราดีตั้งแต่เกิดน่ะมันไม่โบกไม่ หนา ใครชอบงานผิวๆ Bonbon คือตอบโจทย์นี่การปกปิดดีเบอร์ผิวสวย finish กึ่ง matte นะคะเนื้อบางเบาเป็นธรรมชาติเลิศมากตอบโจทย์สายงานผิว ลงไปแล้วครึ่งหน้าค่ะนี่เบอร์สนุกของ Bonbon นะบิว่ามีความแบบเจือเหลืองหน่อยๆนะ ตัดภาพมาที่ Makne กันบ้างก็เป็นรูปทรงไข่เหมือนกันพับเป็นรูปทรงไข่เหมือนกันนะดีไซน์การออกแบบคือคล้ายกันมากแตกต่างกันแค่สี เนี่ยเนื้อเขาก็คล้ายกันมากเลยนะเป็นเนื้อ feel cushion เนื้อเซรั่มที่แบบมีความบางๆนะคะ แต่ว่าการปกปิดดูนะ การปกปิดคือดีทั้งคู่สีเบอร์ศูนย์หนึ่งของ Makne ค่ะเรียกว่ามันจะมีความติดอมชมกว่า Bonbon นะ แต่ถ้าใช้ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะนี่นะคะลงไปแล้วทั้งสองยี่ห้อนะคะอย่างละครึ่งหน้าฝั่งนี้เป็นคุชชั่น Bonbon ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นคุชชั่น Makne นะคะผลลัพธ์เป็นแบบนี้คืองานผิวธรรมชาติทั้งสองด้านแล้วก็ให้การปกปิดคือสูสีกันเลย medium เกือบ full coverage นะคะเบอร์ผิวสวยทั้งคู่นะ finish ก็กึ่ง matte คือมันเลิศมันปังอะแต่ใครจะเป็นคุชชั่นไข่ที่ใช่ที่สุดก็ต้องมาติดตามชมท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวไปขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะกลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแก สวยมากงานผิวคือสวยมากนะคะแต่อย่างที่บอกว่าคุชชั่นวันนี้นะคะคุชชั่นไข่แบรนด์ไทยอ่ะเขาจะให้งานผิวแบบผิวๆมันก็จะยังเห็นเนี่ยเห็นความ ไม่ perfect อยู่นะแต่มันคืองานผิวไงงานธรรมชาติคือใครสายธรรมชาติตัวนี้คือตอบโจทย์มากนะคะนี่ ผลลัพธ์คือปังสวยเลิศแต่สิบชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมนะคะตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสามสิบหกนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงสิบชั่วโมงข้างหน้าค่ะบ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะเราใช้คุชชั่นสองตัวนี้นะคะ battle กันคือคุชชั่นไข่ขาวน้อง Bonbon กับคุชชั่นไข่ดำจาก Makne นะคะ ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลยดูสิ ภาพรวมดูดีเนาะ ความมันก็มีค่อนข้างน้อย อาการเป็นคราบผิวไม่สวยมีประมาณนี้นะคะ ผิวหน้าบิ๊กน่าจะแห้งมากค่ะ มันเลยแบบแตก แตกแบบนี้เลย นี่ นี่ ผิวแตกแบบนี้เลยนะคะ แต่ ถ้ามองมุมนี้ก็น่ายังสวยดีอยู่นะ แล้วความมัน นี่ อืม ภาพรวมทั้งสองฝั่งก็คือดูดีคู่คี่สูสีแบบกินกันไม่ลงเลยนะคะ ปังเลิศทั้งคู่ แต่ถ้าวัดกันดูจริงๆแล้วอ่ะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยมีพอๆกัน แต่สิ่งที่ต่างบิ๊กว่าฝั่งคุชชั่นMakne ความวาวหน้าแก้มมีมากกว่า Bonbon อยู่นิดนึงจริงๆ คือนิดนึงจริงๆเนี่ยเห็นไหม มันจะเงากว่า อันนี้มันดูเงาน้อยกว่านะคะ ฝั่งนี้ยังดู matte ดีอยู่ ฝั่งนี้มีความฉ่ำความเงาขึ้นมาอยู่กระจึงหนึ่งนะ เออ ก็เลยคิดว่าน้อง Bonbon ไข่ขาวคุมมันได้ดีกว่าน้อง Makne นะคะ เลิศปังเกิน ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราลองมาซับหน้าด้วยทิชชู่ดีก่อนเนอะว่าจะมีหลุดมากน้อยเอยใดแค่ไหนนะคะ แต่ละฝั่ง คือตอนแรกก็มาทำ CushionBattle แบบไข่ขาวไข่ดำ คุชชั่นไข่แบรนด์ไทยตัวไหนจึ้งกว่ากันกลายเป็นว่าเอ้า มาค้นพบว่าคุชชั่นที่คุมมันเลิศที่สุด ไม่ใช่เมอร์เลสกากับสุริพร แต่คือสองอันนี้เพราะว่าถ้าเทียบดูความมันน่ะ มันน้อยกว่าสุริพรกับเมอร์เลสกาอีกนะ แต่ก็ขีดเส้นใต้เนอะว่าสุริพรกับเมอร์เลสกาบิ๊กไม่ได้ใช้แป้งศรีจันทร์ซึ่งเป็นแป้งฝุ่นคุมมันในการเซตนะบิ๊กใช้เป็นแป้งแบบไฮไลท์แป้งขาวทั่วไปอะในการเซตมันก็เลยอาจจะได้ความมันที่มีมากกว่าเนาะอันนี้ก็ บอกแชร์ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆรู้นะว่าเออบิ๊กใช้อะไรเซตผิวยังไงนะผลลัพธ์เลยเป็นแบบนี้ ซับหน้าไปแล้วนะคะ มีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ ของ Bonbon เท่านี้ของ Makne น้อยทั้งคู่ น้อยเท่าๆกันเลย แทบจะไม่ได้ต่างกันนะคะ อึ้งทึ่งเสียว <laughs> ไม่ใช่ อึ้งทึ่งเกินนะคะ ซับหน้าไปแล้วก็ไม่มีส่วนไหนหลุดติดทิชชู่นะคะ หน้ายังดูสวยดีอยู่ มาสรุปการใช้งานแล้วก็มอบมงให้กับผู้ชนะดีก่อนเนอะว่าใครจะได้รับมงในตำแหน่งคุชชั่นไข่ที่ใช่สำหรับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ วงเล็บแบรนด์ไทยค่ะ หน้าที่ข้อแรกในเรื่องของราคานะคะ Bonbon ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แต่ราคาขายปกติของเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ส่วนน้อง Makne ราคากระโดดสูงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คือถ้าเทียบแล้วถึงแม้ว่า Bonbon จะไม่จัดโปรอะแต่ราคาก็ยังถูกกว่า Makne นะคะ ดังนั้นในส่วนของราคาบิ๊กให้ Bonbon เป็นฝ่ายชนะค่ะ สอง เรื่อง packaging นะคะ เอาจริงอะ ให้เสมอไปเลย เพราะว่านี่เหมือนกันนะ พับก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งคู่ แต่ส่วนตัวแล้วถ้าถาม taste ส่วนตัวบิ๊กแล้วอะ ของ Makne มันมีความแก๊สนิดนึง ดำทองอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยวัย teen เท่าไหร่ ของ Bonbon มันมีความแบบมินิมอลน่ารักนะคะ ดูวัย teen มากกว่า ถ้าความชอบส่วนตัวบิ๊กให้ Bonbon ในเรื่อง packaging แต่ในฐานะเจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นบิ๊กให้เสมอในส่วนของ packaging นะคะ สาม finish นะคะ ทั้งคู่ก็ให้ finish ที่เป็นงานผิวธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็เป็นงานผิวแบบกึ่ง matte นะคะ เป็นความ matte ที่ดูไม่แห้ง ยังมีความฉ่ำเล่นแสงอย่างนิดนึงนะ บริเวณโหนกนูนทั้งสองด้าน finish คือสวยทั้งคู่นะคะ ให้เสมอเช่นกันค่ะ สี่ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ ทั้งคู่ก็ให้การปกปิดตั้งแต่ medium ถึงเกือบ full coverage นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยมันยังมีเห็นรอยต่างๆ อยู่บนหน้านะ การปกปิดไม่ได้ตึบมากทั้งคู่นะคะ ใครสายงานผิวปกปิดน้อยๆนะคะ เป็นธรรมชาติตัวนี้คือตอบโจทย์มาก การปกปิดบิ๊กก็ให้เสมอเช่นกันค่ะ ห้า ในเรื่องของความบางเบานะคะ เนื้อบางเบาเป็นธรรมชาติซึบกลืนไปกับหน้ามากๆเลย เป็น Your Skin But Better ที่แท้นะคะ คือเป็นคุชชั่นงานผิวธรรมชาติแห่งปีได้เลยทั้งคู่นะคะ ความบางเบาบิ๊กก็ให้เสมอเช่นกันค่ะ หก ในเรื่องของความติดทนนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงก็มีปริมาณเนื้อคุชชั่นที่ยังเทียบเท่ากับตอนเช้าทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีฝั่งไหนที่หลุดเยอะไปกว่ากัน ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วก็มีหลุดออกมาค่อนข้างน้อยมากทั้งคู่นะคะ ดังนั้นความติดทนบิ๊กให้เสมอค่ะ เจ็ด นะคะ ในเรื่องของการควบคุมความมัน เอาจริงแล้วอ่ะทั้งคู่ก็คือคุมมันเลิศทั้งคู่นะคะ ปริมาณความมันที่มีบนหน้าวันนี้คือน้อยสุดๆไปเลยนะ หน้ายัง matte ดีอยู่ แต่ถ้าเทียบกันเป็นจุดๆแบบใช้แว่นขยายส่องดูนะคะ จะเห็นว่าความมันของฝั่ง Bonbon มีน้อยกว่าฝั่งคุชชั่นMakne นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการควบคุมความมันบิ๊กให้ Bonbon เป็นฝ่ายชนะค่ะ มากันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของความผิวสวย เอาจริงอะบิ๊กว่ามันก็ผิวสวยทั้งคู่นะ ดูสิฝั่งเนี้ย Bonbon ฝั่งนี้ Makne คือผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงอะผิวสวยดีทั้งคู่ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีพอๆกันนะคะ finish การเบลอผิวต่างๆเอยใดอะคือทำได้ดีทั้ง สอง แบรนด์เลยนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าต้องเลือกผู้ชนะในแมตช์นี้ CushionBattle คุชชั่นไข่แบรนด์ไทยตัวไหนที่ใช่ บิ๊กขอยกให้ทำทระดำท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 ำฝั่งไหนคะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงฝั่ง Makne หน่อย ขอเสียงฝั่ง Bonbon หน่อย ให้ใครดีคะ ให้ Bonbon อยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของหนึ่งราคาที่ถูกกว่านะ ยิ่งตอนนี้จัดโปรไปยิ่งถูกมากกว่าอีก แล้วสีก็มีให้เลือกมากถึง เจ็ด สีนะคะ ที่สำคัญคือคุมมันได้ดีกว่าด้วยนะ มันก็ต้องเลือกฝั่งนี้อยู่แล้ว และตลับก็คือถูกใจเจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นสุดๆ มินิมอลน่ารักเรียบโก้นะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทำได้ดีทั้งสองแบรนด์ค่ะ คุชชั่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้บอกแล้วว่ามันเลือกยากเพราะว่าทำดีทำเลิศกันทั้งคู่เนี่ย มาลองใช้เทียบให้ดูทั้งสองด้าน ก็ผลลัพธ์คู่คี่สูสีกันสุดๆ ใครเป็นแฟนคลับต้าอู่ออฟโรดตามตัวนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเป็นการ support คนที่เรารักนะคะ แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์อาจจะไม่ได้เยอะ อยากได้คุชชั่นที่เป็นงานผิวธรรมชาตินะคะ ปกปิดกำลังดี ดูไม่หนาไม่โบก Bonbon ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่เลิศเป็นคุชชั่นไข่ที่ใช่เลยในปีนี้นะคะ คุชชั่นทั้งสองตลับนะคะบิ๊กใส่ลิงก์ Affiliate ไว้ให้แล้วใน Description Box มีทั้ง Shopee Lazada นะคะ ไปกดตามกันได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเป็นลิงก์ Affiliate YouTube ตอนนี้เขาสามารถปักตะกร้าให้แล้วได้นะคะ จะนำเพื่อนๆไปสู่แอป Shopee นะคะ ไปซื้อตามกันได้ผ่านช่องทางที่บิ๊กให้ไว้นะคะ เป็นค่าขนมค่าตัดต่อคลิป CushionBattle นะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ